สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีของเล่นสำหรับกลุ่ม DIY นะครับ เป็นตัวหัวแร้ง ไรสาย แต่ผมอ่านไม่ออกว่ายี่ห้ออะไร แต่ผมลองใช้ดูแล้วนะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูด้วย รอสักครู่ครับ เพื่อนๆสินค้าที่ว่าได้มาก็มีฟองน้ำครับ ฟองน้ำที่เขาเอาไว้ซับหัวบัดกรีครับ แล้วก็คู่มือเป็นภาษาจีนนะ แล้วก็ตัววางสำหรับหัวแร้งครับ เรามาดูหัวแร้งกัน ก็หัวแร้งมีน้ำหนักดีครับ ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 93.6 กรัมครับ แล้วก็แบตเตอรี่ มีความจุอยู่ที่ 1,100 มิลลิแอมป์ครับ ด้านนี้คือด้านสายชาร์จ Type C นะครับ การชาร์จก็ 5 วัตต์นะครับ กำลังไฟ 8 แอมป์ถึง 15 แอมป์นะครับ คร่าวๆ แล้วก็เขาจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จ Type C ดูดีเลยครับ แล้วก็อันนี้คือ ตัวแรงที่ เอาไว้ เสียบกับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ย้ายตัวนี้ออกไปก่อน ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ทำมือเดียว นะครับเพื่อนๆ บางคนคือ ไม่ได้กดนะครับ มันหลวม <coughs> จะมีอยู่3ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือสวิตช์ ปิดเปิด ถึง ถัดมาปุ่มตรงกลางคือ ปุ่มมันจะมีเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ซ้ายสุด เป็นเครื่องหมายลบ เรากดแช่ไว้ครับ จะขึ้นปุ๊บ แล้วเขาก็จะวิ่งตามที่ว่า เราได้ตั้ง ค่าตั้งไว้ครับพอดีผม มาทดลองใช้ดูก่อนแล้วครับผมก็เลยตั้งค่าไว้ที่ 450 นะครับ เขาจะหยุดนิ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆ หัวแรงจะร้อนไวมากเลยนะครับ เพื่อน แต่ผมแนะนำเลยนะเพื่อนๆนะถ้าเผื่อเพื่อนๆคนใดที่ว่า จะเอา ไป ใช้งานจริงๆอย่างจัง ควรต่อกับ สาย USB ที่เขาให้มาดีกว่าเพื่อนๆมันแน่นอนกว่า คือแบตเตอรี่มันจะ ไม่ลดลงอ่ะเพื่อนๆแต่ระบบของเขาก็ดีนะครับ คือถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้งานอะไร ตั้งไว้ประมาณ1นาทีถึง5นาทีนะครับ มันก็จะเข้าโหมด Sleep คือมันจะปิด เครื่องของมัน เองโดยอัตโนมัติ แต่พอเราใช้งานปุ๊บ มันก็ จะกลับมาใช้งานได้อีก โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกดปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่ครับ ก็จะบอกค่าของ แบตเตอรี่ให้เราเรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมจะ เชื่อม ตะกั่วให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับเพื่อนๆในขณะที่ว่าเรายังไม่ได้ใช้งาน ก็จะเข้าสู่โหมด ออฟไว้นะครับ อ๋อ ใช่ครับออฟ พอเราเริ่มใช้งานปั๊บ เขาก็จะกลับ ขึ้นมา โดยอัตโนมัติ โดยอยู่ที่ค่าที่เราเซตตั้งไว้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ ใช้ได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับเพื่อนๆพอดีผมทำมือเดียว เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ลบ ใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มันจะขลุกขลัก ไม่เล็กไม่น้อยนะครับ เพราะว่าทำอยู่คนเดียว โอเค ราคาก็ไม่แพงครับเพื่อนๆ สองใบแดงยังมีทอนนะครับท่าน นั่นไง เห็นหรือยังเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยครับท่าน เพื่อนๆสนใจก็หาซื้อกันได้นะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลด้วย ยังไงไงก็ผมฝากช่องบ่าวสองเล พามาแล สำหรับช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ